ลาทำงานให้ทำเหมือนเครื่องจักร มันรับคำสั่งแล้วมันก็ทำจริง แต่ถ้าคุณทำงานเหมือนคนน่ะ คนแม่งมีอารมณ์เข้ามา อารมณ์อยากทำก็ทำ อารมณ์ไม่อยากทำแม่งกูไม่อยากทำอ่ะ อย่าไปทำแบบนั้น เวลาทำงานให้คิดตัวเองว่า กูคือหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย คือเราคือหุ่นยนต์นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่เราก็ต้องวางระบบหุ่นยนต์ยังไงมันก็ต้องพัก ไม่งั้นไฟมันก็ช็อต มันก็เราก็ต้องวางวางแผนให้ร่างกายเราอะรับไหว ตัดความขี้เกียจออกไป ทำทุกอย่างให้มันเหมือนเกม วันนี้คุณตั้งเกมคุณไว้สิบอย่าง ถ้าคุณทำทั้งหมดสิบอย่างเสร็จภายในหนึ่งวัน ตามที่คุณตั้งไว้ คุณจะรู้สึกดีมากเลย คุณจะรู้สึกว่าวันนี้กู complete มากเลย อย่างเงี้ยจริงแค่รู้สึกแบบนั้นนะ แต่ถ้าวันนี้แค่ตั้งเป้าไว้สิบอย่าง แค่ทำได้แค่เก้าอย่าง แค่จะไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะว่าวันนี้ทำเก้าอย่างก็ดีแล้วนะ อีกแค่อย่างเดียวเองไม่เป็นไรหรอก เราทำได้ตั้งเก้าอย่างแล้ว อย่าไปพูดแบบนั้นกับตัวเอง เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าคุณตั้งสิบคุณจะลดเหลือแปด ถ้าคุณตั้งสิบคุณจะลดเหลือเจ็ด ร่างกายมันเหลิงอ่ะ ความคิดเรามันเหลิง เหลิงนะแม่แม่ แต่ถ้าวันนี้เราตั้งสิบ เราได้แค่เก้า เราพูดใหม่เลยว่าพรุ่งนี้กูจะต้องได้สิบ กูจะต้อง complete ให้มันได้ อืม ใจมันต้องใหญ่นะ ทำอะไรอ่ะ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นว่า เออเราไม่ได้เหน็ดได้เหนื่อย อหย่างวะ เออ เราไม่ได้เหน็ดได้เหนื่อยทุกคน เราทำงานให้เราเหมือนเครื่องจักร พอ complete แล้วอะ มันจะ complete มากเลย